โอ้ย
บ่เฮ็ดหยังถ้าลูกมันลบเมื่อก่อนว่าซั่นดอก
นี
อ๋อตัวใหญ่เลยงามครับ
่
โอ้ยครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับผม
ครับงามโอ้ยตัวใหญ่เลย
ไปปนนะครับไปปนพี่น้อง
ตัวแรกแหงหมานครับ
เออนี่แล้วล่ะ
ครับกราบสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ เช้าวันดีสิบมกราคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับพี่น้อง ครับมาถ่ายดินครับ มากับเมนิดครับเมนิดก็อยู่พูนครับพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ ครับ อาจจะบ่เห็นอีแม่อยู่ไกลๆครับพี่น้อง ครับ ปล่อยดินครับทุกคนกำลังเติมน้ำมันมากครับมาที่ไปหารอบงเขียดครับพี่น้อง ถ่ายอีแม่แล้วก็ ครับอยู่พุ่น เราหา หาเบิ่งหูกับปูแถวหิมทางถ่าครับพี่น้อง <laughs> ครับถ่าพวกไอ้ดินม้วนมาเลยครับสงสัยน้ำมันอยู่ลานเบิดบ่จัก ครับบ่าวตัวกับเมนิดออกมาก่อน ถาบ่าวหนึ่งถาเม็ดคิดถาบ่าวบอยครับพี่น้อง ครับยังเบิ่งหมองเพิ่นในกบได้หลายครับพี่น้อง เมื่อวานได้กบบักหลายตัวหนึงมันสิเป็นสิบพุ่น บ่าวตัวบ่ได้มาครับเมื่อวาน ขับลมก็แห้งแห้งครับ ครับคุณพี่น้อง ทิมทางครับ ชาวบ้านมันก็ปลูกข้าวโพดครับ ปลูกข้าวโพดในงัวครับ เห็นละ เอาข้าวโพดข้าวโพดในงัวกำลังสีงาม ครับเลยออมแอมทา ไอดินทา พวกบ่าวบอยพวก ครับบ่าวบอยเมจิตบ่าวหนึ่งครับพี่น้อง ครับที่ไปหา เขียดอยู่หมองผมครับหมองคนใดหมู่บ้านครับต่อไป กบหลายแห้งพี่น้องบ้านครับ ได้ผู้ละบักหลายโตหนึ่ง ครับบ่าวตนมาได้มา ครับไกลๆคลองสูบน้ำครับพี่น้อง คลองสูบน้ำครับ ของ ตำบลหนองเมืองครับพี่น้อง คลองสูบน้ำครับคุณละบ่าวก็สิไปหาเบิ่งหม่องคุณ ขอบคุณครับมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ครับ มาแล้วคุณ อ้าว พอดีดินมาพอดีครับ ได้แล้ว นะครับ ไอ้บอยเดี๋ยวครับ อ๋อครับ ไอ้ดินกับเมคิดให้กับมาหอดครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวไหว <laughs> ไม่ใส่แล้ว
ว่าเฮาบ่ทาบ่
เครียดไปยักเนาะ <laughs>
เอาเงินได้ปานนี้บ่
ปุ่นครับกำลังมากครับปุ่น ว่าเป็นบ่าวบอยเครียด
เกิดได้ปาน
<laughs> อุ้ยลมแห้งครับครับพี่น้องมื้อนี้ คือเขากำลังร่วมโตกันได้ครับ อีแม่เมื่อวาน อีแม่ว่านได้จักโตครับกบ มาสามพี่น้อง บ่าวโตคำบ่ได้ถือว่าเป็นจังไดแล้วมื้อนี้ <laughs> ครับ ไอ้ดินก็ได้จักโตก็ อ๋อได้ผู้ละหลายโตเนาะ
เพิ่นไม่ได้ก่อนหมู่ลงจอกเพิ่นเอิ้นก่อนหมู่เลย
ครับ จอกบาทเดียวว่าได้เลย ครับมื้อนี้เดี๋ยวตามไปลุ้นนำกันมาสิได้บ่พุ่นครับ บ่าวหนึ่งครับบ่าวบอยกำลังสิมาฮอด มาครับพี่น้อง ไปไปลุยกันครับ <laughs> อยากจะไปภาพไป
มันต้องจอร่มปากเขาซะนี่
โอ้ย ไม่ฝากไม่ฝากคือยังฝากสิได้ย่างมาไกลอีก
เออ
ไกลเติบอยู่บ่หมอง
บอกหลายปากเลย
ไกล ทาง ทางดีอยู่ ภาพเป็นจังไดล่ะ
ว่าบ่ทันได้อัดขาบ่ว่า
บ่ว่าแล้วครับอัดสามกว่าสิ
แน่ แน่
ครับใครได้
นะ
ครับพี่น้องกำลังหา มองไปอยู่ครับลัดทงลัดปลากำ
บ่ทันได้ของคน
นี่ครับ
เอา
ครับอ้าว
เดี๋ยวกินข้างบ่ตัว
ครับเพิ่นสิพาไปทางไหนครับพี่น้อง จี พี เอส ก็ดีเอาไปทางไหนก็ไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หมวกนี่นี่ นี่ก็ต้องฟ้ายังไงนี่อ๋อที่ว่าที่ใส่
ตามมาเลยครับมาลุยน้ำกัน <laughs> เฮ้ยครับเดือแหลกเบาตัวมาแถวนี้
เอาไปใส่ละวันนี้
เอ้าคือว่าผ้านั่งทางนี่เขา
ว้าย
เฮ้ยครับพี่น้อง จะเพิ่นสิพาไปไสดอก
มันมันหลงผิดแล้วมั้ง แม่พี่บอกแม่
ไปจัง
มันเป็นพอมันแม่ มันหนาก่อนเจ้าเขาทำงาน
นะครับวันนี้ก็ใกล้ดอกใกล้ ครับ จอดนี่ครับ
ตะบอยว่า
ฮอดแล้วครับ จี พี เอส ผ้าเก็บเป็นตำต่อเหมือนกัน <laughs> อ้าวหอดมองแล้วครับพี่น้อง ไป
ทุกตลอดวันนั้นนะดู
เตรียมไปลุยน้ำกัน ครับฮอดสถานที่แล้วครับพี่น้อง บ่าวหนึ่งผู้สนานด้านการกบ
แต่มันเป็นยังไงถึงว่ามันมันรักโอ้ย
ครับ เมื่อไหร่เพิ่งกระหมานครับเดี๋ยวหลายตัวนึง
ว่าคุณจองต้นสามบาท
ถ้าคนหมันยังไปยังได้กระหมานครับพี่น้อง <laughs> ครับไม้นี่บ่าวโตเขาก็มาเทียแรก ถ้าก็มาลองมาเบิ่งเทียแรก แต่ว่าว่าน พวกแม่พวกอ้ายเพิ่นก็ได้หลายครับนี่กบบักหลายตัว
โอ้ยถ้าไปหาตัวมานี่ว่า
แถวเดียวคือเนาะแม่เนาะ มันแต่คือครับ แต่ว่าเขียดมันบ่หลายครับเพิ่นได้กบเมื่อวาน
แม่ต้อง
ครับกำลัง สาวหาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องว่าไผที่มานกบก่อนกันมื้อนี้
ว่านดาวบุญเด้กระโดดก่อนหมู่
ครับ บ่าวโตนี่บ่นว่าดอก พิแต่ขัวมาหาเขียดบ่นได้พ้อกบน้ำหมูจักตัว
ว่านผู้ลังคนเพิ่นก็ว่าคือกัน
ไปครับไปลุ้นน้ำกัน กำลังขวดกำลังเคลียร์ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองเขาไม่
ครับเป็นตะกบนี่ครับบางที
แม่นแม่น
ดินสุ่มๆ แตกเขือกครับพี่น้อง
ซุ่มน้ำแม่นิดแห้งเป็นตะมี่
ครับ
อ้านมันคือดังอึกอึกเป็นกระตือใหญ่เถอะล่ะ
นั่น <laughs> อีเมียคือเบาดี
ดังอึกอึกเป็นกระตือเนาะ
ครับจะไปที่มันเมื่อวานครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขาเบิ่งน้ำกัน ครับว่าผู้โชคดีผู้แรกสิเป็นไผ ครับพี่น้อง ขาเพิ่นมาลอยอยู่
ลงมองลงมองนี่มอง จักลงมองบ่ได้ก็เจ้าพูดนี่ค่ะ เออมันก็สิมีนี่ตอนนี้นี่มันก็ห้องจากอันนั้นเด้นั่นห้องจากคนนี้ไปนี่ถึงไปสิหาเพิ่นนี่ร้องสิ
ข้ออะไรครับผู้ถือรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
ตัวแรกแหกหมานมันบอกครับแม่
อ๋อ ใช่ใช่
แค่เมื่อกลุ่มเอากล่อง
พี่น้องนะแตกละ
แตก
มันอยู่นี่ละกบน่ะมันมันถูกบ่ได้
แตกครับผม
มันสิโดด มันงามงามได้บอก
อ๋อไงไงงาม
ง่ายงามครับ
อะไรอีกล่ะ
กลับมาไว้ก็แล้วกันครับเมนี้เห็นอ๋อ
โอ้ยพี่
เอ้าพี่จะทีก็อยู่เป็นนะ
พี่น้อง
อีบอยมันสิอันนั้นเด้อลูก
นี่ครับมาไว้กำลังจกจกให้เมนิดครับโอ้ย
อิหยัง
โอ้
มาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวได้บอตัว
ฮอดแล้ว โอ้มาฮอดแล้วอีหยัง
นะครับ
ตัวใหญ่ป่าวะ
มันสินำมาบ่มาฮอดเซ่แล้ว
ครับ ครับ
เฮ็ดหยัง
โอ้ย
นี
อ๋อมาตัวใหญ่เลยงามครับ
่
โอ้ยครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับผม
ลูกแม่
ครับงามโอ้ตัวใหญ่เลย
เออเออเออมัน
ไปปนนะครับไปปนพี่น้อง
เมียเราโอ้ยหมานแห่งครับพอแล้วว่าเป็นตานั่นเนาะ อยู่เป็นแปลนครับพี่น้อง
โอ้ยเจ้าหนึ่งได้ทางก็ไปจม
ครับ <laughs> แปลนแห่ง โอ้แล้วพี่น้องว่านะ <laughs> เขียดกับบ่หลายไปเลยครับส่วนมากว่า หาเบิ่งกบเบิ่งหยังพี่น้อง
อืม
ครับเพราะว่าอากาศโอ้ยลมแห้งไร
หาเขียด
ครับต่างคนก็ต่าง สวหาครับพี่น้อง ผู้ละแจผู้ละมุมครับผม ถ้าก็ได้กบผู้หนึ่งครับถ้าก็ได้ครับเป็นนิดถ้าก็ได้ตัวหนึ่ง
อันนี้คือปูค่ะปู
คนครับ อ้าวมาดมันอยู่ตื่นเลยแม่
จัก
ตื่นกันนะครับเนาะ
ปูไปดองอยู่ตำบักหุ่ง
หมดเรียนเลยครับ ครับ ไอ้หน้าดินออกจากที่ครับพี่น้อง ครับกว่าสิพอแต่ละตัวครับยังตายออกเลย ทั้งเทียกับบ่พอพร้อม
ท่านอยู่มันบ่ดากมัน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 เขียว
ส่วนมากเพิ่นอยู่น้ำศอกดี
บ่เมีย
เขาก็ง่ายครับง่ายหน้าดินออก ครับเพื่อเห็นง่ายเพิ่น เพราะคันเพิ่นสิไปรีอยู่ไส แต่ละหม่อง นี่ครับวิธี ครับบุเนี่ย มาหนึ่งเห็นผงเก่าครับพี่น้อง นี่ละ อุ้ยตัวบ่หน่อยเด้อเขากันเป็น
โอ้ยมันสิบ่ตัวละสองโลพุ่นบ่นี่
ใช่ละครับ เฮ้ย ว้าย
จังว่า
<laughs> นี่แหละครับ
มันสิยังอยู่บ่
ง่ายกบเก่า ที่ว่าตัวบ่หน่อยครับกันง่ายปานนี้ บ่มีดอก ออกนี้แหละครับปาน
บ่แน่เด้อ้าย
เนี่ย
บ่แน่เด้ผมมันเก่งมัน
วันนี้ก็เอาที่ได้รุ่น มักแง่ด้วย
ก็ มีแม่
ครับนี่แหละครับ
ก็มีฮอดนี่ล่ะแม่ กูละแถวนอนน่ะโศกหมดเลย
หาตามขึ้นตามขึ้นครับเพิ่นส่วนมากเพิ่นลบครับลบสอบอีก เพิ่นที่บ่ค่อยอยู่เปลี่ยนลบไปนี้ แม่ได้ยังไง ว่าเต่า เต่าอีหยังไง เต่ายังไงไอ้ดิน เอาลูกเต่าบ่ ไปปล่อยบังน้ำบ่
เออพี่เขาเอาไหม
ตายแล้วบ่ท่านตาย
ว้าย ตัวเด้
ว่าเขาเอาบ่
ครับรับเต่าหน่อย
เขาเอามา
ไม่คิดเราเต่าหน่อย <laughs> ไม่ได้อยู่ไหนเอาไปปล่อยครับปล่อยแท่น้ำ โอ้ย <laughs> ครับ มาพอครับ ใครพอแล้วเห็ดเตาห่างครับพี่น้อง
ไหน อะไรอยู่บ้านไหน
โอ้ย <laughs> พ่อเห็ดเตาอันไหนครับ
มาน้องสร้าง
พ่อ อยู่บ้านน้องสร้างพ่ออยู่บ้านไหน
แต่อีพ่อไปตึกสะดุ้งอยู่กับอีแม่พ่อพ่อผมก็แม่แหล่นั่นเด้
โอ้ยบ่ได้ยินหูบ่ได้ยินเด้
โอ้พ่ออยู่บ้าน
คนหูตึง
พ่ออยู่บ้านทลาดหรืออยู่บ้านน้องเมือง
เมื่อเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านน้องสร้าง
มันน้องสร้าง
แม่นพ่ออยู่บ้านไหน
พ่ออยู่บ้านน้องเมือง
อยู่บ้านน้องเมืองพ่อหยัง
พ่อ เคยไปตึกสะดุ้งน้ำหมอกข่อยอยู่บ่แม่นบ่
เออเออดึกสะดุ้งน้องกันอยู่เลยล่ะ
เออนี่นี่เคยไป
เปิดบาเปิดนาวให้เบิ่งเลย
ยศนาน่ะ
<laughs> อีพอหัวครับปล่อยดิน
ก็ไปกับพวกแม่แหล่นั่นเด้
เคยเห็น เออเคย
ครับพ่อเฮ็ดเตายังครับนี่เตายัง
เคยอยู่บ้านน้องเมืองเคยอยู่นี่ เราเสียที่
อีพ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดเตาขี้ท่า
หมอมันอยู่นี่หมอที่ข้างนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอันที่เบ้าดิน
โอ้ครับ
น้ำมันกำลังเป็นอยู่
ไทยเห็นนั่นครับ
นั่นบ่ครับ
นี่
ในนี่ก็มีน้ำเสียเดี๋ยว
มอง มองเพื่อจะต้มเกลือ
บ่เฮือบ่
โอ้ยครับล่ะ
บัดมันต้มบัดต้มจังมาจังมาทายเอาพวกลูกวกวกนะ
อีพ่อกำลังเฮ็ดเตา ครับ อีหยังนะโอ้โอ้ครับน้ำเกลือ
วกมาทายเอาบัดต้มได้แล้วบอกมาได้ อีกจักสองสามมือแล้วที่ต้ม
อีกสักเสมอครับพี่พ่อปฏิต้มเกลือครับ
น้ำมันได้ถ้าก้อนน้ำมันก้อนทางมันต้มมันเลยเสียเวลาคือ
โอ้ยครับ นี่สูตรโบราณเด้อครับพี่น้องบ่ค่อยเห็นเลยเด้อ
ว่าเฮ็ดเห็นไปเป่าไปนี่ละ
ครับพี่ละครับเป็นเตาห้างครับ เตาห้างต้มเกลือ เป็นไงครับนี่เป็นเป็น
พ่อโต
ครับเนี่ย
มันเป็น
นี่แหละครับ ต้มแล้วเหรอครับนี่
หม้อนี่นี่นี่เอาตัวนี้ไปต้มนี่นี่นี่
อู้ครับแล้วพี่น้องกันมาดิ พี่ครับ กันอีพอเราเห็ดส่งมา
นี่ครับ หลังจากมาดินแล้วครับหลังจากที่เอาดินมาแช่น้ำนะครับ
มาบ่ครับนี่
น้ำเกลือก็จะลงมาในโอ่งนี่ครับ
แล้วทีนี้ก็เอาไปต้มนะคะ
ก็ไปต้มแล้วก็จะเป็นเม็ด
นี่ครับไอ้ดินครับเมนี้ที่มึงเพิ่นกันครับกันมา
ชิมมึงที่ล่ะชิมบ่
มาซีมครับซีมมันที่เข้มอยู่
อย่าอย่าหยังก่อนไม่เงี้ยปะ
<laughs> นี่บ่ครับเอามาเตนี่บ่แม่
เท่าอย่าสินเท่าฮะ
เอามาเตนี่บ่
ยายชิ้นเท่าเหรอแม่
อืม
บ่ อีพอแล้วน้ำมาเตนี่บ่
เนี่ย
เมียน
อยู่ห้างเก่าเนาะแม่เนาะ
ก็เอาน้ำมาใส่นี่ว่าแล้วก็เป่งมากลูก
ครับ เกลือยังครับเกลือสิ้นเท่าบ่
อืมอืมเขาเอิ่นเกียร์สินเท่า
ว่าได้ว่าอยู่
ครับ นี่พี่น้อง ครับอีพอแล้วมาเห็ดอยู่ประจำครับนี่ละ
อันนี้นา
นี่แหละ
ครับ
ทั้ง
ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
อันนี้อันนี้นานาทั้งมันบ่เข้มเลยลูก
ทั้งรุมเห็นบ่เข้มแน่นี่แกเสียแน่
อันไง
เนาะพ่อเนาะ
บอกบอกเขา
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพ่อ
เออ
ครับแต่สมัยโบราณพี่น้อง
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ้ยครับพุ่นละ
ขายงอนละจักบาท ขายแนวใด
โลละร้อยเช้า
โลละร้อยยี่สิบมันประมาณที่สองกิโลบ่
บ่แล้ว
ครับเฮ็ด
เอาโลดขายเอาโลดแปดเก้าโลนี่ละ ไม่เฮ็ดยากเด้
ครับบ่ค่อยเห็นเลยนะครับพี่น้อง
ลงทุนก็หลายนี่ลงทุนไปพันหนึ่งเลยนี่
<laughs>
ค่าแก่สิค่า
แต่มันจะไผ
แกมันจะพูด
เขาจะห้องเขาจะล้อมบ่
ครับ
น้องห้างนะทั้งบ่น้องห้าง
โอ้ อ๋อหูจัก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 มันเคยมาหันเราอะตกลงเราขายจะไหนก่อน
เช่าลูกไปไปนอนไปนอนไปอย่ามาเฮาคนเช่าเนี่ย
โลละร้อยแปดสิบ
นี่ครับพี่น้องภูมิปัญญา ชาวบ้านครับแต่สมัยโบราณครับบ่ค่อยเห็นแล้วครับ
ห้างเขาว่าแม่นข่อยบ่ไม่พวกกล้าเฮ็ดดอก
ส่วนมากบ่มีนะครับเพราะกับพ่ออีพอเนี่ยครับเฮ็ดพุ่นละ
แล้วก็หลายอยู่ดิ แต่ก็ยังสิบกว่าท่ออยู่ในบ้าน
ครับปั่นเตาห้าง
ถ้าเป็นกระท่อกระโง่คือกันบอก
ก้อนนี่หุ่นกายไม่ได้ต้ม
ครับเพิ่น
นี่ไง
เพิ่นเที่ยวน้ำมา
เป็นเป็นกระท่อกระช่างบอก
มาแซ่ไว้ครับบัดนี้เพิ่นทีมี
ท่อละ
ครับมีทอส่ง
ท่อละ
ครับ
ขายลูกละร้อย
เท่าไหร่
ทำเก่านั่นแหละทำกัน
ยี่สิบเหรอแม่
ครับทอส่งละ
บ่มีนะ
ทอส่งออกไปโอ่งครับพี่น้อง
โลละร้อยแปด
โอ่งละที่กัน
ถามมัน
กิโลละร้อยแปดสิบ
แก่แน่
กันแล้วบัดนี้พอแล้วที
เรียนจัก
ครับพุ่นกันแล้วที่ไปพุ่นไปไปต้มอยู่พุ่นครับไปต้มอยู่เตาห้างข้าก็สิเป็นเกลือเกลือเพิ่นสิมาสามาตากครับพี่น้อง
ยังไม่ แก้ไปไหลกระซาออก ครับผมคนแก้วถ้าเรื่องแก้แล้วหมดแรงข่อยก็ ทำแค่ท่อแล้วเขาก็ใช้ถังครับ
ครับ มาบ่อยก็เบาหนึ่งกับไปทั้งหน้าแล้วครับไป มาตัวก็พร้อมพวกไปดิน กับแม่แล้วก็ทีน้ำกลน <laughs> ครับน้ำกลนไปหาเบาหนึ่งครับ ออกกลครับใส่
นั่นนั่นนั่น นี่นี่
ว้า
คุบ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 นะ
ใส่ใส่
นี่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 
ใส่
นี่
นี่บ่
นี่ละนี่ละ ว้า
ว้าย
ย
ว้ายงูครับพี่น้อง
ไรทำเฮ้ย
ปาด
ว่าตัวก่อนกบบ่
ว้ายเจ๊
เอาว่าเป็นกบมันบ่แมน
ปาดงูยันเดียครับพี่น้อง
ไงพี่น้อง
งูครับพี่น้อง งูตะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
คุณละ
คุณอ่ะตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง
ว้าดครับเพิ่นขนาดอยู่ผม
เฮ้ย
เฮ้ยคนชิงลูกยาวยาว
ตายตาย ว่าเป็นกบส่วนตัวมันกำลังจิกคุบ
ครับคุณอะไร ฟาดเหยียบมุนไอ้เหี้ย เฮ้ยคนชิงลูกครับพี่น้อง ครับ ไอ้ดินพ่อครับ ว้ายสร้าง
เงี้ยวแล้วเงี้ยวแล้ว
ครับตัวหนึ่งก็แล้วก็ขึ้น ไอ้ดินพ่อเอ้ย ครับ
โอ้
โอ้ครับมางามครับละ
ไหน
อาจจะกระดา
โตสิ นั่น
ครับหากินเฟืองครับพี่น้อง เลาะจนหอบทีเพื่อได้กบสองตัว ครับ
เขาได้โตละเมื่อ
สองตัวเลย เขียดกับบ่มีครับลมแห้งไหล ครับที่หาบ่มีข้าวครับได้บ่ได้ก็ว่าบ่เป็น ครับความจริงก็อยากเอาเต็มผาแยงหมดแล้วมันบ่ได้มื้อนี้ ครับลมก็แห้งแห้งครับ บ่เป็นแห้งธรรมดาแห้งบักยางคัก มีหอดก็บ่สิได้พร้อมเอาน้ำลดบ่ ครับนี่แหละครับเบิดทุกคนนี่ก็ได้กบสองตัวมื้อนี้ ว่าสิได้คูบเขียดพอ ในมวนในจักหน่อยก็บ่มีเขียดโอ้ตัวครับเขียดอึดคัก บางนึงหันก็พองู <laughs> ตื่น ทำเพิ่นงามๆครับหูวันหูกบ
โอ้แม่เห็นที่ของแม่ว่านก็อีหยังนี่
โอ้โหเนี่ย
ครับ
โอ้โห
งูหลายครับงูยัดเดียครับพี่น้องแต่ว่าบ้านพี่น้องยังมันเอิ้นงูหยัง
ใหญ่
งูจะเตียบ่ ว่าตัวก็บ่จักมาแต่ละพื้นที่เอิ้นจังได ครับ ก็เป็นตะกบอยู่ดีครับพี่น้องมื้อนี้ซ้ำ พุ่นละ ถ้าคันทางบ่มีแห้งมาติ อันสวกคนมึงคักปานไหน ครับ อีแม่กับบ่าวหนึ่งส่วนบ่าวบอยก็ไปหามาแต่ทางนู้น ไปทางไหนครับอันนี้ ที่ร่มนี่ แห้งคักครับมื้อนี้ เฮ้ย
เขาเรียกว่าคนบ้า
<laughs> ครับ ขนาดเบาหนึ่งครับ เสียนกบค้าคักมื้อนี้บ่ได้พ่อโต <laughs> บ่ได้ก็ว่าบ่เป็นครับพี่น้องขอแต่ว่าได้มาได้ก่อน บ่ได้ก็ตายเอาดาบนาเอาแต่ละมื้อละเว้น <laughs> ครับ แม่นิดก็ได้ตัวนึงไอ้ดินก็ได้ตัวนึงครับน้องนั่น น้องนั่นจับเสียมือเป่าโอ้ยจะไปหาอาบเด้อมื้อแลงยังบ่อาบมันไปเล่นน้ำเล่นในอยู่บ่าวนึงพุ่น
ว่าบ่ที่
จักเพิ่นสิพาไปไหนครับ ครับเดี๋ยวปรึกษากันครับว่าเที่ยวจังได
กลับบ้านได้ไหม
ครับ กำลังปรึกษาผู้นำทีมงานอยู่ครับพี่น้องว่าเที่ยวจังได <laughs> ครับ ให้บ่าวบอยเป็นหัวหน้า
ว่าทางป้าผือมันว่าขึ้นไปหรือบ่
ครับ อ่อนเอกแรกครับพี่น้องให้ได้แต่บ่แดด บ่หนาวลืมโอ้บ่อันนั้นบ่ฮ้อน นี่แหละกำลังปรึกษากันว่าเที่ยวแนวใด ไปไสก็ไปครับ เขียดมันนี่เป็นจังไดนะมันล่มได้สิออกกันได้แล้ว
ปลา
ไปไปเซ็กกลับไปว่าแต่บ่ได้ย่าง <laughs> กลับมาอีกหม่องหนึงครับพี่น้อง <coughs> หากมาหอดครับ มาเบิ่งห้องนี่บัดนี้ เฮ้ยครับ ถ้าเขาบ่ได้ห้องนี่ก็คือที่ หาไล่อวยเลยครับบัดนี้ โอกาสสุดท้ายของมื้อนี้ <laughs>
เรื่องว่ามื้อนี้หากินบ่หมานเนาะ
ครับถือว่าบ่หมันสงสัยสิได้เมียกินมาม่าขั้นใดซ้ำนั่น
เออ หมู่ว่านี่หมานมื้อนี้บ่หมาน
ซุ่มดีบ่ครับไอ้ดิน ครับย่างบ่ได้ก็ดี คูบเขียดเนี่ยใครเด้อ
มาลูกไว้เถอะจริง มาอีกทีเลย อันห้องได้พวกที่อันที่เขามาเขาแก้ใช่เลิกๆตรงนี้ ที่ติดถนนน่ะนะเขาจอดรถในถนนน่ะ ว่ามันมัน มันมีกบอยู่บอกเขามาใส่เนี่ยจริง
<laughs> ผม ว่าเฮ็ดหยังมานี่ มาขับเหย้าแล้วพี่น้อง ครับบ่าวบอยดินเหย้าแล้ว
เออ
<laughs> ครับกำลังโดบอย่างหยัง สงสัยที่บ่เมื่อง่ายว่าจากมึงส่ง
อืม อืม
ไอ้นี่ ถ้าแม่โต
ครับ พี่น้องกำลัง
โอ้ยไอ้เพิ่มไอ้บ้าเอาไว้นั่น
มันมีเขียดอยู่เด้อแถวนี้
แม่น
อู้เฮ็ดหยังกันนี่
เขียดโม่มันหลายแถวนี่น่ะ
ตาย
โอ้ยไอ้บ้าเนี่ย
เฮ็ดหยังคือเฮ็ดดากกูจูดอยู่
ของดากของก็น้ำมันฟังแล้ว
ปาดกระเอาใหม่มามาเอาเสียม
มันทางดากมันเลย
มาเอาดามเสียมทางแกบัด
นี่ตัวที่อันนี้เด้อ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ปาดครับเบาหนึ่ง
โอ้ยยาเอ
โอ้
ย้
ยครับ
เอาหนึ่ง
เอา
มาหาเกียรติเด้
มาแล้ว
ถือว่าสีหมันนะครับพี่น้องเห็นแล้วเขียดตัว
อเอาไม่กิน
เออโหดหายเออ้
หนึ่ง มาเลิกของเอ ย
พ่อเกียรติ
รุ่นน้ำกันพี่น้องแต่มันกบ
คือเลิกแท้
แต่ว่ากบยังกบปลอมบ่ โอ้ยมาอุกขึ้นเนาะ
เหนียวซะก่อน
คุณหนึ่งง่ายหนึ่ง
โอ้
นี่เจ้าไปเห็นบ่เห็นบ่
บ่คือหรอกบ่ส่งบ่ถึกบ่ตี
แม่นพ่อบ้าวดินน่ะแล้วก็ปูแล้วว่ะ
โอ้ย
มันก็หูใหญ่พะโล้เนาะ
โอ้ยบ่คือแล้วแล้วล่ะ แล้วล่ะฮะ เศร้า โอ้ยลงดีใจเบิดว่าสิได้พอได้เบิ่ง <laughs> อาหาต่อครับพี่น้อง
ใหญ่ก็ว่า
โอ้นี่ ว้าเกี่ยม โอ้ยได้แล้วพี่น้องโอ้ยแต่นั้น
นั่นนั่นนั่น
อู้ อู้ เห็นแล้ว ว่าได้แล้วเออ
มันหล่นมาตั้ง
เห็นแล้ว ครับ
เอา โอ้เดี๋ยวครับ
เอา
เอาหนึ่งมาโถก็ได้ครับ
อ๋อเม็ดเฮ้อเขามาแห้งเป็นตานี่เอาบ่ทันเขาไปโศกนี่อยู่
โอ้ อ่ะยัดอยู่ไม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 ่ตา
จ้างครับ
เอาพี่ย่างพี่ย่างหลบอ่ะ เอาคันไม่โผล่พ่อกับบ่มีตัวเท่นไร
โอ้ยเฮ้ย
นั่น
ไม่ใช่หรอ
นั่น
เจ็บเจ็บเลย
โผล่พ่อกับบ่มีตัวเส้นไรยิ่งพอ
ตัวใหญ่นี่
มันจะของนางบ่
มามา
บอกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกคักๆมันจะเด่นดอก
ตัวใหญ่ออกเป็นหรอพี่
แต่ละไอ้แค่จังเหรอ
เก็บเบิ่งมันอยู่ในตีนเจ้า
จัดการมาตู ขึ้นออกดอก
โอ้โห
พุ่นพุ่นทั้งมือทั้งพุ่น
ตัวจะกันบ่เนาะ
มาสวนเลยดิ
ของจริง ของจริงบ่ได้โต
เราเจ็บตัวใหญ่นี่
เห็นบ่ มันหมุนไว้คืออย่างนี้มันหมุนน้ำใบมันอ่ะ
แม่หมุนไป
เปิดให้แห้งโลดเปิดให้แห้งโลดมันจะเต้นออกอีกมันดอก
บ่ได้เขียดก็ได้บักหอยแล้วว่า
ตัวใหญ่นี่
อันนี้ที่ไหนไม่
พูดเกี่ยไปทั้งเต้นมันลงน้ำเออทั้ง
หมอไปจ้ะ
ได้แล้วตัวหนึ่ง หากินบ่หมันมาได้พี่น้องนะครับนี่ละ
คนหนึ่งพี่น้อง
ครับบ่เป็น อีเมียครับเมนิดแล้วก็เลยตัวหนึ่ง นี่นะครับเบิร์ทุกคนครับ
คนหนึ่งครับนี่
คนละปนละ
กบสองโตเขียดนี่ สามสี่ชีวิตครับ
กบคนหนึ่ง
นี่จะตัวหนึ่งกู
ไอ้กระโตหนึ่ง
นี่ครับเท่านี้นะครับ
เอ้ยมาจากคนมือนี่
อ่ะว่าบ่เป็นแล้วครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับอย่าไปนับคนใส่เถอะสิใจออก
คนคนใส่ผักหลายๆ
เออสิปนหมด
ครับ
คนใส่น้ำไม่หลายตัวบ่ได้มันจะสิสู้กันกินเนาะ
ใส่ผักกระโดด ใส่ผักกันหลัง
ครับสิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับครับพี่น้องกำลัง พากันมาหาเบิ่งผักดังขมครับ ให้บ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งมาที่เอาไป ใส่ออมโคบครับพี่น้อง
หวานใกล้ๆกับแม่
นี่ครับไอ้ดินกำลังเอา
ครับเก็บมาลงผมครับ
นี่ครับมันเกิดขึ้นละคุณละ เต็มกำละ ครับออมเสหนูออมเสยังกับไข่ครับพี่น้อง ครับผู้มัก รสทิมขมเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นด่างบ่ได้เนาะผักเสียนบ่ นี่ครับ ด่างอยู่แต่ว่าด่างมันบ่บ่ได้ บ่มันด่างมันอันนั้นบ่ได้ครับมันเขี่ยบ่ยาว โอ้ยครับจักหน่อยนี่ เรื่องงาดพี่น้องคันมันน้ำหมอกลงครับ มาหาไต่จี้ จี้จี้หลีดครับจี้หลีด
ที่กิโลที่รอด ที่หน้า
ครับ ที่นายครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่นถ้ากินผักทั้งขมอะไรไปขัวเพิ่นนั่นโอ้ยขม <laughs> ครับนี่แม่นหมดครับเป็นพืช เขาเลยบ่ ลงมาเก็บ ซอยบาวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับแม่นครับโอ้ยดังแต่ว่าอันนั้นบ่ยาว ให้ดิน แต่ว่าเขี้ยบ่ยาวนี่เอายาก ถ้าเรามองมองคุณงามๆนี่เขี้ยมันยาว บ่ต้องอันนั้นยากครับพี่น้อง บ่ต้องเสียเอายาก ดึงเอาดึงเอาเลย
เอาบ่เนี่ย
นางบ่ใหญ่ แม่นเบิดครับ ผู้เพิ่นมักขมผู้มักก็มักมาครับผักดังสมดังขมครับพี่น้องขมอำลำดี ครับหลังบ้านก็บ่ค่อยมีแล้วเด้อครับ ไอ้บ้านบ้าโตยังยังอยู่ครับ ยังพอได้อยู่
จะเป็นยาอยู่ดีเนาะ
เป็นครับเป็นทางพันเฮาบ่ฮู้ว่าสรรพคุณมันมีหยังแหน่ ซอยกันบักหลายคนเบิดทุกคนครับพุ่นที่แม่ พี่น้อง <laughs> ให้ดิน นี่นี่แม่นเบิดเด้อนี่
อ่อนๆอยู่
บ่อนแต่ว่ามันบ่อนบ่ได้ มันเขียนบ่ยาวเนาะ
อ่อน จะโลกินก็โลกินอ่อนๆนี่นะผมก็จะมา
มากอยู่มันบ่ได้มันกับขี้ดินแม่งแหง่นี่ <laughs> เอ้า หลายอยู่ครับเกี่ยวบ่ยาวเนาะแม่
เอาใส่ละบาทหนึ่ง
ครับพุ่นอยู่ให้น่ะ นี่ครับ
บ้านหนึ่งไปใส่
ก็
ลูกพ่อก็มี
ครับเอาถอยบาหนึ่งแค่ข้าวครับสีเมื่อแล้วครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับ